เปิดเอ็น คุณลุงอุตส่าห์ล้างบ่อน้ำ สวยใสสะอาดแล้วนะคะ น้ำตกก็ใสไหลเย็น บรรยากาศก็ดีมากเลย แต่ที่ไม่ดีคือฝนตกนะคะ ฝนตกเราคงจะทำอะไร มากไม่ได้ โอ้ ทำยังไงดีเนาะ ท้องฟ้าจะเปิดให้เราได้ทำกิจกรรมกลางแจ้งได้เนาะ ตอนนี้สวยนะคะ ก็อยากจะถ่ายรูปเอาไว้เพราะว่า เราหาซื้อ สารส้มที่จะมาใส่น้ำไม่ได้นะคะ คงไม่นานมันก็คงจะเขียว เนี่ย อีกไม่นานมันคงจะเขียวนะเนี่ย อุ้ยน้ำพุทำไมพุ่งน้อยจัง เพราะว่ามันมีน้ำออกจากสปานะ ออกจาก ท่อสปาเยอะ มีน้ำพุ่งออกจากท่อสปาเยอะ น้ำ น้ำพุก็เลยเหลือน้อย แต่น้ำพุทำไมพุ่งน้อยจังเลยคุณลุง
อ่ามันบ่หลาย
ฮะ
บ่ทันมันนี่ เดี๋ยวบ่ได้ปรับมัน
ต้องปรับหน่อยเด้อ
โอ้มันน่าจะได้หลายถ้าดอกอัน
นี่แหละ เรากลัวว่าดอกอันนี้มันจะร่วงหมด เพราะว่าฝนโดนเห็นไหมเกสรร่วงหมดเลย โอ้ย เลยไม่สวยเลยเนาะ อุตส่าห์ตกแต่งสวยงามแล้ว แต่ว่าฝนไม่ยอมหยุดตกเลย จะทำอย่างไรดี น้องหมาก็อยากจะออกมาเที่ยวแล้ว ป้ากับลุงเพิ่งจะกลับมาจากตลาดนะคะ ตอนนี้ก็ดูสิพยายามดูแลดอกของจันผานะคะเนี่ย นี่ดอกจันผามันร่วงหล่นลงมา มันบานแล้วมันก็ร่วงลงน้ำนะคะ ต้อง ต้องตักออก ไม่งั้นน้ำก็จะ ก็จะดำเร็ว น้ำก็จะดำเร็วเนาะ ถ้ามีดอกไม้มีใบไม้เยอะ เราอุตส่าห์เลือก ไม้ที่มันไม่มีดอกเยอะนะคะ มาอยู่แล้วก็บริเวณก็คือถ้าเป็นกุหลาบหรือกล้วยไม้ มันก็จะไม่ร่วงลงไปในบ่อ เข็มนี่ก็คือมันร่วงใช่ไหมคะ เมื่อก่อนนี้เข็มคลีโอพัตรานั้นเราตัดออกหมดเลย สละออกหมดเลยเพื่อจะไม่ได้มีดอกเข็มร่วงลงมาที่บ่อน้ำนะคะ มันลื่นนะคุณลุงระวังด้วย แต่ว่าก็ยังมีจันผา อืม จันผาก็ออกดอกตั้งหลายช่อนะคะ ตั้งสามช่อเนี่ย เออ ใช่ จันผาก็ออกดอก มันสวยอยู่นะคะ ประดับอยู่บนต้นนี้สวยมากเลย แต่ว่าพอร่วงลงมาโดนน้ำก็จะเป็นภาระอีกอย่างหนึ่งของเราแล้วล่ะนะคะ อ่า น้ำตกก็ตกไหลจ๊อกแจ๊ก สร้างบริบทสวยงามทีเดียวนะคะ ดูคุณลุงก็พยายามนะคะ ที่จะดูแลเรื่องใบไม้และก็ดอกไม้ร่วงลงไปตรงนี้ อ่า คุณลุงไม่เอาไอ้นั่นออกมาหน่อยนะคะ ขันแล้วก็ถังน้ำ โอ้ยสวยมากเลย ก็ป้าก็อยากจะเก็บภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกเนาะ เวลาที่มันบ่อสวยๆแบบนี้อะนะ เพราะว่า มัน อีกไม่ไม่กี่วันนะ ถ้าเราไม่มีสารส้มมาใส่เนาะ มันก็จะเขียวนะคะ มันจะไม่สวยใสแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะปิดน้ำ จะดูว่า เห็นบ่อชัดเจนไหม ทำไมมันเริ่มเขียวเร็วมากเลยเนาะ ป้าออกมาถ่ายที่ตรงขอบบ่อให้เห็นนะคะว่า มันสวยใสมาก พออีกไม่นานวันสองวันมันก็จะเขียว เพราะว่าถ้าไม่มีสารส้มใส่เนาะ บ่อนี้ก็สะอาดสวยงามแล้วนะคะ เสียดายมากเลยที่มันจะ ที่มันจะเขียว เร็วเกินไปถ้ามันไม่มีสารส้มใส่เนาะ หาซื้อไม่ได้เลย นอกจากเข้าไปในตัวจังหวัดนะคะเนี่ย เสียดายจัง โอ้โห ฝนตกอยู่นะเนี่ย แต่ป้าเปียกก็อยากได้ภาพสวยๆก็เลยมาถ่ายเนาะ ไม่รู้ไฟเป็นอะไรอีกคราวเนี้ย